MITSU PAJERO Sport อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้ผู้โดยสารนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง สมรรถนะหนึบนิ่ง ติดตั้งโช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube สังเกตได้ว่าโช้ค Bilstein เหลืองเทียบกับโช้คเดิมที่มาจากโรงงานโช้ค Bilstein เหลืองขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ นอกจากนี้โช้ค Bilstein เหลืองยังมีระบบวาล์ว auto คอยควบคุมให้สปริงเพิ่มแรงดีด ส่งผลทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งมายังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือนลดอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่ง ด้านหน้าเราทำการติดตั้งโช้ค Bilstein เหลือง monotube แก๊สผสมน้ำมัน โช้ค Bilstein เหลือง monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ มาพร้อมระบบวาล์ว auto ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดี ทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งมายังห้องโดยสารลดลง โช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน ด้านหน้ารถ Pajero Sport ทุกรุ่นทุกโฉม ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร ลดอาการสะเทือนมายังห้องโดยสารควบคุมรถได้ดี สมรรถนะหนึบนิ่ง ลดอาการสะเทือน ลดอาการโคลง โช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube แก๊สผสมน้ำมันคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน เราทำการติดตั้งโช้ค Bilstein เหลืองคู่กับสปริงเดิมในด้านหน้ารถ Pajero Sport ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง รถยนต์ Pajero Sport ทุกรุ่นทุกโฉม ไม่ว่าจะเป็นโฉมใหม่โฉมเก่า New Pajero Sport อย่าอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายโช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube คู่กับสปริงเดิมๆนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายลดอาการสะเทือนลดอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่ง โช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน ด้านหน้ารถ New Pajero Sport โช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube กระบอกเดี่ยวลูกสูบใหญ่เทียบกับโช้คเดิมๆที่มาจากโรงงานเป็นแบบ twin tube มีไส้ในอีกหนึ่งกระบอกโช้ค Bilstein เหลืองขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ สามารถหน่วงและ control ได้ดี มาพร้อมระบบวาล์ว auto ทันทีที่สปริงดีดตัวโช้ค Bilstein เหลืองจะเพิ่มแรงหน่วงเองอัตโนมัติ แรงหน่วงจะทำงานสัมพันธ์กับการดีดของคอยล์สปริง ทันทีที่สปริงดีดตัวโช้ค Bilstein เหลืองจะเพิ่มค่า rebound ทำให้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลง ผู้โดยสารจะนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย โช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน คู่กับสปริงเดิมๆด้านหน้ารถ Pajero Sport นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายลดอาการสะเทือน ลดอาการโคลง เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง MITSU PAJERO Sport อัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ด้วยโช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube คู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงานด้านหน้า ในรถ PAJERO Sport ทุกรุ่นทุกโฉม นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ควบคุมรถได้ดี สมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง ด้านหลัง MITSU PAJERO Sport อัปเกรดช่วงล่างใหม่โดยโช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube แก๊สผสมน้ำมันเช่นกัน โช้ค Bilstein เหลืองเทียบกับโช้คเดิมที่มาจากโรงงาน โช้ค Bilstein เหลืองขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ นอกจากนี้ยังมีระบบวาล์ว auto คอยควบคุมไม่ให้สปริงเพิ่มแรงดีด โช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube กระบอกเดี่ยวลูกสูบใหญ่ มาพร้อมระบบวาล์ว auto คอยควบคุมไม่ให้สปริงเพิ่มแรงดีด ทันทีที่สปริงดีดตัวโช้ค Bilstein เหลือง monotube จะเพิ่มแรงหน่วงตาม แรงหน่วงจะทำงานกับสัมพันธ์กับการดีดของคอยสปริง ทันทีที่สปริงดีดตัวโช้ค Bilstein เหลืองจะเพิ่มค่า rebound แรงหน่วงเองอัตโนมัติ ส่งผลทำให้อาการสะเทือนส่งมายังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารนั่งเบาะแถวที่ 2 เบาะแถวที่ 3 นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย นอกจากนี้โช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ลดอาการเหวี่ยง ลดอาการโคลง ลดอาการโยนด้านหลังรถ MITSU PAJERO Sport ผู้โดยสารนั่งเบาะแถวที่ 2 และเบาะแถวที่ 3 นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง ลดอาการเหวี่ยง ลดอาการโคลงขับขี่อย่างมั่นใจ โช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่มาพร้อมระบบวาล์ว auto ติดตั้งคู่กับสปริงเดิมๆที่มาจากโรงงาน เพียงเท่านี้ท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือนลดอาการโคลงขับขี่อย่างมั่นใจ สมรรถนะหนึบนิ่ง โช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ มาพร้อมระบบวาล์ว auto ควบคุมการดีดของคอยสปริงได้ดี นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายอาการสะเทือนอาการดีดเด้งลดลง เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง ลดอาการเหวี่ยง ลดอาการโคลง ขับขี่อย่างมั่นใจ โช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน คู่กับสปริงเดิมๆในรถ PAJERO Sport นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือน ลดอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่ง รถยนต์ PAJERO Sport อัปเกรดช่วงล่างใหม่โดยโช้ค Bilstein เหลืองหน้าหลังคู่กับสปริงเดิมๆนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือน ลดอาการโคลง ขับขี่อย่างมั่นใจ ท่านที่ใช้รถ MITSU PAJERO Sport ทุกรุ่นทุกโฉม อย่าอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบาย เพียงติดตั้งโช้ค Bilstein เหลืองแบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ ลูกสูบใหญ่นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือน ลดอาการโคลง ขับขี่อย่างมั่นใจสมรรถนะหนึบนิ่งสนใจติดต่อ เหมอ4x4 บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7